สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอแผ่นดัดหลังนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเอาใจสาวออฟฟิศคนทำงานหนัก หรือว่าคนที่ปวดเมื่อยง่ายนะคะ ถึงมันจะช่วยให้หลังของเรากลับมาเหยียดตรงอีกครั้ง และหายปวดเมื่อยด้วยค่ะ นั่นก็คือแผ่นดัดหลังอันนี้นะคะ มันจะมาพร้อมฟังก์ชันที่มีปุ่มช่วยกดตามจุดต่างๆของร่างกายนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกสบายก็คืออย่างน้อยก็คือวันละ 5 นาทีนะคะ ให้นอนทับลงไปที่ตรงแผ่นดัดหลังอันนี้นะคะ มันจะช่วยได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ทีนี้สำหรับการรับน้ำหนักมันจะรับได้ถึง 150 กิโลกันเลยทีเดียวนะคะ และก็มีการปรับขนาดได้ถึง 4 ระดับอีกด้วย ซึ่งมันก็ง่ายต่อสรีระของลูกค้าเป็นอย่างมากเลยค่ะ และสำหรับตัวนี้ก็คือเราจะแถมอุปกรณ์คู่มือนะคะ ที่จะใช้ในการประกอบและก็การใช้งานทุกอย่างเลยค่ะ ซึ่งสะดวกมาก